สวัสดีเอฟซีทุกทก่านอันนี้ก็คือพระบรรยากาศอาบายสร้างได้มาเที่ยวที่ส่วนประตูใส่ดูนักคนลุงจันทร์น้องลำสมนี่ก็โอ้ยเบีซังก็หลายปีที่ไม่ได้มาเนาะประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้ววันนี้คุณมีโอกาสอาจะพาครอบครัวได้มาเที่ยวสุ่มพบรรยากาศตอนนี้เบียสร้องอยู่ที่นครหลวงจันทร์เลยวิรงด้วยกันลำสมนี่เนาะเบียสร้อง มีคนคินวดว่า FC เดี๋ยวเราจะสร,ร,ร้างเพมีเวลาที่จะ,พพะเพทริษเนาะไปสร้างกล่าคิดว่าทุกทุกคน,นที่เข้ามารับชมติดตามเบสร,ร้างถ้เป็นไรเดี๋จะพาท่านผูมตบ้องพาพบรรยากาศวิธีสวมประทูกใส่ก็คืออนุสาวรี์เนาตัดต้าเำืองพช่ลูโยงานแนมะ่กะเพื่อนน้ำนี่ลูก อันนี้ลูกชายก็มานำมาทำผสมเนี่ยเบียบูสบายดีดูสบายดีเอฟซีไว้สบายดีเด็ลูกชายเนาะนี่แหละไปก็จะพาไปเบื้องบนก่อนอ๋อผมว่าถึงถึงบนสูงโึ้นไปไปกังกันไปไปกันหน่อลูกไปนี่แหละท่านผู้ชมพอดีอากาศ ฝาบทเนาะตอนนั้นก็จิบเมน,สนกสนักงานในยกรรฐมนตีโอ้ยอยู่ใกล้กันแบบนี้เลยเนี่กับภรรยาเฮ้ดีเลยอันนี้มก็คือคำเาราระบายกับฝาผู้ติดตามเพื่อนเด้อทางทรงพกมู เราเป็นไกล้เนาะพาเบียรสร้างมาเบียรสร้างก็บ,บุกเส้นทางจะมาเน,ะน,เนาะน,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 นี่ก็นผู้สมโอ้สวยๆคนงานนานกับป้วยน้ำนี่โอ้ยงามอีกเมื่อนนี้ก็วันเสาร์จะมีแขกมาเที่ยวหลายอยู่วันนี้นะ ก็จะมีทางสร้างภาพเนาะนี่แหละเดี๋ยวสร้างจนรถไปพูน่น <c ười> ไก่เนาะได้ยามมาไก่เอเอจะถ่ายหูโบถ่ายหูแล้ว โอ้จะเป็นชาวจีนแข่มาเที่ยวไร่ถ้าเป็นกลางคืนนี้ก็จะมีแสงไฟมีหลายลากสีเนาะอันนี้ก็ จะบ,บุมีเปิสดสดแบบนี้เลยเห็นน้ำเป็นเม็ดๆเลยฮะเนี่ยล่ะโอ้งามงาม อันนี้ก็จะเป็นต้นหินเนาะกระโจมด้วยหินลักษณะคล้ายคือตัก,กรูตะกโลเพนไงฮะอู้ฮลูกายเองหวะโอ้เก่งเก่งเก่นาะลูกสายบอกว่าถา,ายุูเองเน่บึง้งตัวบึ้งดูเนี่ยลูกสายหัดถ่ายหู Anh ơi sao vậy? Ai? À anh này con này hiền thai. Hiền thai hụp. <laughs> à thai mẹ đu, thai mẹ đu. Ờ à, thai mẹ à, à, Nhìn ngon Ờ nè. Ui, đây bò. Đây hụp mẹ có bưng đu. Ui, ngam thế đây <laughs> <laughs> Phải Rồi ờ, nha, nha kho bên này anh đúng ui ôi, ôi, nắm tốt cài Nha kho bên này Ôi, nụ Nụ en อันนี้บนจิขนายว้าำเตียบเนี่ย a do not uh, step on the grass เบียร nah. ์สังหูสึกว่าอูอ่าก็มีการสะดุดเนาะกับหูว่าเป็นนำ กองบอกแล้วว่า,าเป็นนำ้ำทายอนุสาวรีอืมโอ้ย <c ười> น้ำอ๋ออ๋อเอกลักตณนเ <c ười> ถืงอะไรมึงให้ก็ลูกมันเมื่อยเนี่ยมันสูง เรามาทางนี้แล้วอันนั้นก็จะไปทางตลาดเซาเร่ลตราาลาดเซานม่นแหละงามๆเอรอเดี๋ยวท่าผู้ชมเนาะอันนี้เบียร์ซาก็ได้มาบันทึกคามบรรยากาศที่เบียร์ซามาเที่วยวท,ที่อนุสาวรีย์อันนี้เบียร์ซาก็มีเพียงเท่านี้ คิดว่าจำลาราจักทำสมไปเราไปสร้างก็จะไปเที่ยวโต่อ็ไอื่นเนาะทำสมเนาะนสำหรับทีน่นี้บายบายบายเอฟซีดูมานั่งพบกันไหมเนาะสบายดีสบายดี